ยิ้มมาเลย
ยิ้มมาเลยครับ
อ่ะพูดเลย
งั้นเข้าประเด็นเลยแล้วกันเนาะ
ถามผมหน่อยถามผมหน่อยครับผม
ยังไงครับเจเจกับที่ตั้งเหนือลบรูปใน
มันยังไงครับวันนั้น
IG story หมดเลยจะยังไง
อ๋อ ก็ เอายังฮะ
อ่ะ
เอาเลยนะฮะโอเค
โอเค
คือเรื่องที่ต้าเหนิงลบรูปเนี่ยมันไม่มีอะไรครับผมมันคือแบบเหมือนเป็นการทะเลาะแล้วก็งอนกันนิดหน่อยอะไรเงี้ยใช่ผมแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ้โหเลิกกันเลยอะไรเงี้ยครับผม
งอนเรื่องอะไรคะงอนเรื่องอะไรอยากรู้
งอนกันเรื่องอะไรงอน
อะไรนะครับ
อยากรู้ว่างอนเรื่องอะไร
กันเรื่องอะไร
ผมว่าผมทำตัวไม่ดีนิดหน่อยครับผมครับผมครับผม
อ๋อ ก็คือเหตุการณ์เกิดวันนั้น
เอ่อ
เพราะว่าเหมือนหลังจากเป็นข่าว
หรือว่าเจเจเพิ่งรู้วันนั้น
ผมเพิ่งรู้อันนั้นแต่ว่าคือหมายถึงว่าณตอนที่เขาลบรูปไปแล้วเนี่ยมันคือผ่านมานานแล้วแต่ว่าหมายถึงว่าวันที่รู้เนี่ยคือเราก็ยังปกติกันอยู่อะไรเงี้ยก็วันนั้นก็ยังงงๆกันอยู่เลยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
วันที่เป็นข่าว ที่เป็นข่าวถูกไหม งอน อ่าอ่าใช่ อ๋อเพิ่งมารู้ตอนที่พี่ๆนักข่าวรวบรวมข่าวให้แล้วว่าเขาลบ
ใช่ ใช่เริ่มเห็นจากตอนทวิตเตอร์อะไรเงี้ยครับผมครับ
อ่า แล้วก็คุยกันไหมว่าเขาไปงอนเราตอนไหนที่จะไปลบรูปตอน moment นั้น
จริงๆเราก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรคือผมก็ไม่ได้สังเกตขนาดนั้นด้วยอะไรเงี้ยแล้วถึงขนาดตอนที่มันมีข่าวออกมาแล้วเราก็โอเคกันแล้วเราก็ปกติกันแล้วเราก็มีความงงๆนิดนึงอะไรเงี้ยครับผม
คือเคลียร์กันไปเรียบร้อยแล้ว
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วไม่มีอะไรเลยครับ
แต่รูปมันก็ยังไม่กลับมา
อันนั้นคือลบลบหรือซ่อน
อานาไม่แน่ใจครับผมไม่ได้ถามเหมือนกันนะเพราะว่าแบบเราก็ปล่อยข้ามเรื่องนี้ไปเลยแล้วพอ มันมีข่าวมาเราก็งงๆแล้วเราก็เลยแก้ปัญหาด้วยกันเอ้ยถ่ายรูปอะไรเงี้ยว่าเราแบบเอ้ยไม่ได้มีอะไรอะไรเงี้ย
ก็เลยให้มีภาพถ่ายรูปขึ้น
ใช่ใช่
ตอนที่เคลียร์กันแบบ ยากไหมฮะตอนนั้นที่เขางอนเราอะไรอย่างเงี้ย
ต้องง้อต้องง้อยังไง
ไม่ยากครับผมว่ามันก็ปกติอะครับหมายถึงว่าแบบคือผมเชื่อว่าทุกแบบความสัมพันธ์มันต้องมีปัญหาอยู่แล้วมันไม่มีความสัมพันธ์ไหนที่มันราบรื่นแบบ100%อะไรเงี้ยครับ
อืม
กี่
เหมือน
ผมที่
วันที่เราจับอากัปกิริยาได้ว่าเขากำลังงอนเราอยู่
พอมีข่าวมาแฟน
อะไรนะครับ
กี่วันที่เราจับอากัปกิริยาได้ว่าจ้านไหนกำลังงอนเราอยู่
คือมันก็ไม่ถึงขนาดว่าแบบเราจับอาการได้เลยว่าเฮ้ยงอนอยู่อะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่ามันเป็นความไม่เข้าใจที่แบบเราค่อยๆใช้เวลาในการปรับความเข้าใจปรับความเขาเรียกว่าอะไร ความรู้สึกกันอะไรเงี้ยใช่
แต่รอบอื่นๆเขาก็ไม่ลบไม่ซ่อนไม่อะไรทำไมรอบนี้เขาถึงได้แบบว่า
อันนี้ก็ไม่แน่ใจมันอาจจะเป็นแบบว่า ด้วยอารมณ์นะตอนนั้นด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบว่าต่างคนต่างทำงานแล้วก็กำลังเตรียมทำโปรเจกต์ด้วยกันอยู่ด้วยอะไรเงี้ยมันก็มีความแบบว่า
ไม่ค่อยได้เจอ
เออไม่ค่อยได้เจอแล้วก็แบบเครียดเรื่องงานกันด้วยอะไรเงี้ย
พอเห็นกระแสข่าวว่าเลิกแล้วอะไรกันแล้วอย่างเงี้ย
แฟนคลับแตกตื่น
มันยังไง
หวั่นไหมหวั่นไหม
ตกใจไหม
ณตอนที่เห็นผมก็ มีความรู้สึกกับตัวเองว่า ผมไม่เลิกหรอก
เออ
ผมไม่เลิกหรอก
เออ
ทำไมใจเรามั่นคง
ใจเราหนักแน่
อันนี้คือบอกเขาหรือบอกยังไงบอกเขาไหมไม่เลิกหรอก
ไม่ได้บอกเขาครับผมแต่ว่าหมายถึงว่าด้วยความ
อืม แต่เรามั่นใจ
ที่ความเป็นตัวผมด้วยที่แบบผมรู้สึกว่า เออไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมอยากเคลียร์ความรู้สึกกับเขามากกว่าผมไม่ได้แบบอยากให้มันถึงขั้นเลิกกันเพราะว่าแบบเอาจริงๆมันก็คบกันมานานตั้งแต่เด็กแล้วด้วยอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่า มันอยู่ในจุดที่ทั้งผมแล้วก็เหนิงเนี่ยกำลังจะโตแบบเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วด้วยอะไรเงี้ยคือเรื่องของอนาคตอะเราก็พยายามทำให้มันดีที่สุดอยู่แล้วแค่ณปัจจุบันเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยเราก็แค่ทำให้มันดีที่สุดอะไรที่เราทำพลาดเราก็ขอโทษแล้วก็ปรับความเข้าใจกัน
ถ้าอนาคตทำให้เขางอนอีกพี่จะทำยังไง
ก็อย่างที่บอกมันไม่มีความราบรื่นไปตลอดหรอกครับผมเราก็ต้องปรับไปเรื่อยๆ
แต่เรามั่นใจว่าคนเดียวคนนี้แน่นอน
อะไรนะครับ
คนเดียวคนนี้แน่นอนในใจเรา
อยากให้เป็นอย่างนั้นครับผมครับผม
พี่จะถามไงต่อ
ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้
แล้วพี่จะไปยังไงต่อ
อันนี้คือเขาเป็นการงอนหนักในครั้งแรกเลยมะ
จริงๆ มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกครับครับผมเพราะว่าเอาจริงแล้วด้วยความที่ผมเป็นตัวผมอย่างเงี้ยด้วยอะผมก็รู้สึกว่าผมก็บอกกับพี่ๆตลอดว่าเฮ้ยจริงๆแล้วผมก็ไม่ใช่แบบว่าคนที่แบบว่าดีไปหมดอย่างนั้นอะไรเงี้ยผมก็มีปัญหาที่แบบผมยังต้องแก้ตัวเองอยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับผม
มีคุยกันไหมคะว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรกันเรามาคุยกันตรงๆ
ก็มีครับก็มีครับแต่ด้วยความที่คือเราจะบอกกันตลอดแล้วว่าเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยเราก็จะเคลียร์เราก็จะคุยกันเลยเนี่ยแต่มันก็จะมีบางครั้งที่แบบว่าด้วยความที่อารมณ์มันปรี๊ดหรือว่าแบบณสถานการณ์ตอนนั้นอะไรเงี้ยบางทีมันก็อาจจะทำให้แบบเราไม่ได้คุยกันเดี๋ยวนั้นเลยอะไรเงี้ย
อย่างในมุมเจเจเองแบบอย่างเป็นผู้ชายอะค่ะจับเซนส์ออกไหมคะว่าผู้หญิงกำลังงอนอยู่เราดูออกไหมคะ
เอาจริงๆแล้วผมไม่รู้เลยครับ
ไม่แต่เหนิงเขาเป็นคนตรงมากเลยนะ
คือ คืออันนี้ก็เป็นหนึ่งในข้อเสียของผมที่แบบว่าผมอาจจะ
ไม่ค่อยสังเกต
ไม่ค่อยได้สังเกตแล้วผมก็จะไม่รู้ว่าเอ้ย
เป็นตัวแทนผู้หญิงเหรอ
สมมติว่าจังหวะนี้เขาแบบว่ารู้สึกไม่ดีหรือว่าแบบผมทำผิดไปแล้วผมไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยมันก็จะกลายเป็นว่าพอผ่านไปเรื่อยๆเขาก็จะมาคุยกับผมว่าเฮ้ยเนี่ยรู้ไหมว่าทำอะไรผิดทำอะไรแบบให้เขารู้สึกไม่ดีบ้างอะไรเงี้ยพอผมรู้แล้วผมก็จะเหมือนขอโทษแล้วก็บอกเหตุผลของผมว่าเอ้ยที่ผมทำแบบเนี้ยเพราะว่าผมรู้สึกยังไงแล้วก็ถ้ามันทำให้เขารู้สึกไม่ดีอย่างเงี้ยผมก็ขอโทษด้วย
คือยังไงเราก็จะไม่ยอมเสียคนนี้ไป
ผมก็ไม่ได้อยากเสียผมจะพยายามให้เต็มที่ที่สุด
อย่าง
ฝากให้กำลังใจด้วยครับ
ตอนที่แก้ข่าวอย่างเงี้ยพี่ก้องเขาอยากจะโพสต์ให้ไหมคะหรือว่าแบบพี่ก้องช่วยหน่อยหรือว่ายังไง
คือด้วยความที่ณตอนนั้นน่ะเราอยู่ด้วยกันพอดีด้วยครับแล้วก็กินข้าวกันอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากให้มันไปไกลมากกว่านี้อะไรเงี้ยเพราะว่าณตอนนี้เราก็ยังเนี่ยเขาก็ยังนั่งข้างๆผมอยู่แล้วเราก็ เขาเรียกว่าอะไรเราก็คุยกันอยู่ปกติอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าผมไม่อยากให้แบบทุกคนคิดกันไปไกลเกินไปอะไรเงี้ยก็รีบตัดจบดีกว่า
หลังจากจบปัญหาครั้งนั้นไปแล้วตอนนี้คือความสัมพันธ์มันเหมือนเดิม
ครับผม
กลับมาเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับครับผม
เหนือเขามีขออะไรไหมครับว่าอยากเหตุการณ์แบบนี้ไม่ชอบอะไรอย่างนี้ไม่ชอบอะไร
จริงๆมันก็มาเรื่อยๆครับหมายถึงว่าตัวผมเองอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับต้าเหนิงหรอกครับครับผม
เออ
ได้เห็นกระแสแฟนคลับไหมคะแบบพอเหมือนแบบพอมีข่าวว่าแบบอาจจะเลิกกันแบบแฟนคลับเขาก็แบบเสียใจ
คือเขาไม่อยากให้เลิก
อ๋อก็เห็นครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับ
เสียดาย
มันกดดันมะ
แล้วก็ อะไรนะครับ
มันกดดันมะพอมีกระแสว่า
เออแฟนคลับไม่อยากให้เลิกอยากให้
ไม่ผมรู้สึกว่าไม่กดดันหรอกครับคือเอาจริงๆก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าเหมือนติดตามทั้งผมแล้วก็เหนิงแล้วก็ชอบในคู่ของเราอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าถามถึงในอนาคตเนี้ยผมก็ตอบไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นก็ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นก็เข้าใจความรู้สึกเสียใจทุกคนอะไรเงี้ยแต่ว่าคือ อนาคตมันก็เป็นสิ่งที่เรากำหนดไม่ได้อะไรเงี้ยครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ก็จะทำให้ดีที่สุดครับครับผม
อ่ะเจพี่ก็ถามเรื่องที่เราไม่เป็นศิลปินนาดาวมิวสิก
อ๋อครับผมได้
เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเราไม่ตอบ
คือเอาจริงแล้วอ่ะคือผมอ่ะรู้สึกว่า ผมมีความสุขมากที่ได้อยู่กับนาดาวมิวสิกแล้วก็ที่ผ่านมาพี่ๆที่นาดาวมิวสิกเนี่ยเขาให้โอกาสผมมาโดยตลอดอะไรเงี้ยทั้งแบบให้ทำ EP เดี่ยวของตัวเองได้มี unit ของ J-Ice แล้วก็แบบ ได้ไปโชว์หลายๆที่นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแต่ว่าพอผ่านไปสักพักผมรู้สึกว่า เราอยากลองที่จะแบบว่าโตโตมากขึ้นที่แบบว่าจะได้ศึกษาแนวเพลงมากขึ้นหรือว่าได้ทำอะไรที่มันแบบ เฮ้ยลองทำด้วยตัวเองจริงๆมันเราจะสามารถทำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันเลยเป็นจุดที่ว่าแบบเอ้ยงั้นเราก็ต้องขยับโตขึ้นแล้วแหละอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นจุดตัดสินใจที่ว่าแบบ เออเราขอพักจากนาดาวมิวสิกก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งตอนนั้นเหมือนนาดาวเขายังไม่เปิดโอกาสให้เจได้แสดง ความอะไรความที่ตัวเองดังเต็มที่เลยเจตัดสินใจเดียว
ไม่เขาคือเขาให้ผมทำเต็มที่มากๆเลยครับแล้วก็ทีมทุกทีมในนาดาวมิวสิกเนี่ยเขาว่า support ดีมากแต่ว่าตัวผมเองรู้สึกว่าผมอยากลองที่จะแบบออกไป explore เองอะครับผม คือด้วยความที่ตอนนี้แบบพอระบบของนาดาวมิวสิกอะเขาอย่างที่บอกว่าเขาดูแลอย่างดีแล้วเขาก็จะมีทีม support ทุกด้านอะไรเงี้ยมันเลยมีบางทีที่แบบว่าผมรู้สึกว่าเอ๊ะ แบบที่ผ่านมามันไม่ได้มาจากเราแบบ100%เลยอะไรเงี้ย
เสียดายไหมเพราะ JI มันอิสระไปแล้ว
เสียดายไหมอะครับคือเอาจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าวันหนึ่งมันก็ต้องอยู่ถึงจุดที่แบบผมกับไอซ์มันต้องแยกกันอยู่ดีครับเพราะว่าหมายถึงว่าถึงวันหนึ่งเราก็ต้องโตไปไม่ว่าจะเป็นผมหรือไอซ์อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือนาดาวเป็นเหมือน comfort zone ของเราไหมคะเราอยากจะก้าวออกไปแบบเรียนรู้ด้วยตัวเอง
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับหมายถึงว่าไอสถานะตอนเนี้ยมันแค่ผมไม่ได้อยู่นาดาวมิวสิกแล้วแต่ว่าทุกวันนี้เวลาที่ไปเจอพี่ๆหรือว่าอะไรเงี้ยผมก็ยังแบบเดินไปปรึกษาเขาเหมือนเดิมครับครับผม
แล้วเจจะยังไงต่อกับด้านเพลงต่อไป
จะออกมาทำเองหรือจะไปทำกับ
มีแผนหรือยัง
อ่ะพี่ถามเลยว่าหลายคนมองว่าเราจะไปทำกับพี่กอฟ
ทำเอง
มี plan แล้วครับเดี๋ยวก็น่าจะรู้กันเร็วๆนี้
ก็ไปเข้า
คือไปทำกับพี่ก๊อฟใช่ไหมยืนยัน
ไปเข้าพี่
อะไรนะครับ
ไปทำกับพี่ก๊อฟใช่ไหมครับ
กบกันเหรอ
เออจริงๆจริงๆระหว่างผมกับพี่ก๊อฟอย่างเงี้ยก็เป็นพี่ที่เป็นพี่น้องที่ดีมาตลอดแล้วพี่ก๊อฟก็ support ผมมาตลอดครับผมแต่ว่าคือใน plan ของผมในอนาคตอย่างเงี้ยก็คือ ผมอยากรอให้มันแบบว่า confirm ก่อนแล้วเดี๋ยวผมมาตอบทุกพี่ทีเดียวดีกว่าครับผมเดี๋ยวผมว่ามันก็ต้องมีเดี๋ยวมันจะต้องมีแบบว่าบรรยากาศแบบนี้อีกแน่เร็วๆนี้ครับผม
จะต่างจากแบบตอนที่เป็น JI ยังไงไหม
อ่า
Feeling
ตอบไม่ถูกเหมือนกันครับมันจะเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยครับ
แต่ชอบใช่ไหมคะแบบ
ครับผม
ก็เป็นตัวเรา 100%
แทน
ยังแรปอยู่ไหม
ก็คือจะเป็นแรปแรปเปอร์แบบเต็มตัวเลยในสไตล์ที่เราชอบ
ใช่ใช่ใช่ ก็เดี๋ยวรอติดตามดีกว่าครับแต่ว่าหมายถึงว่าแบบระหว่างผมกับนาดาวมิวสิกอะไรเงี้ยจริงๆมันไม่ได้มีอะไรแบบเป็นเรื่องใหญ่เลยครับผมคือในอนาคตเดี๋ยวมันก็จะต้องมีโปรเจกต์ที่ได้ทำด้วยกันแน่นอน ครับผม